ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับเนาะ สิพาไปตามแนวทางนะครับ ลาวพัฒนา หลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้องนะครับ แนวทางลาวพัฒนาออกพี่น้องก็คงสิทราบกันดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับว่า ออกหยังนะครับ7 สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง นะครับ บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเลย นะครับ มาตลอดดีตลอดพี่น้องนะครับ พี่น้องมาเบิ่ง นะครับมาดูนะครับเนาะ มาเบิ่งของพ่อใจดีพี่น้องนะครับ อ่ะมาเบิ่งเลย นะครับนี่คือพ่อใจดีพี่น้องนะครับ นี่คือของพ่อใจดีวิ่ง3กับ9จับคู่3 0 3 6 3 7 3 9 9 0 9 1 9 3สิเขียน97แต่มันเป็น93ย่านมันเบิ่งบ่ดี ก็เลยเอา93แต่ไปบอกในกลุ่ม79 97เด้อ บอกในกลุ่มก็ได้พิมพ์บอกในกลุ่มอยู่พี่น้องบ่แม่นว่าบ่พิมพ์บอก นะครับ พ่อใจดีมันไป สับสนกับรัฐบาลไทยแน่พี่น้องนะครับขนาดของเจอ้อยนะครับ ขนาดของเจอ้อยเดี๋ยวเสียเบิ่งที่หลังพี่น้องของเพิ่นก็79คือกันบ่แม่น78มันก็ได้ท่วงติงกันก็เลยว่าได้ไปแล้วก็ไปเลย ก็เลยบ่ได้ไป คิดหยังเพราะว่ามันได้เขียนไปแล้วแก้ก็แก้บ่ทันคือจังพ่อใจดีนะบ่อยากให้มันเลอะบ่อยากให้มันเปื้อนอยากให้มันดูดี นะครับ7 93นี่ เขากระท่วงสมาชิกกระท่วงคือกันว่าเป็นหยังคือเขียน93ซ้อนกัน นะครับผมก็ได้บอกไปว่าเป็น97เด้อ นะครับ นั่นล่ะ เป็นความผิดของพ่อใจดีเองแต่ว่าแนวทางพ่อใจดีเขาแน่นอน97นี่เขาแน่นอนพี่น้องนะครับไปเบิ่งในกลุ่มได้เด้อ นะครับเบิ่งในกลุ่ม VIP ได้นะครับ97พี่น้องนะครับของเจ๊อ้อยนี่จะให้เบิ่งที่หลังพี่น้อง นะครับเนาะเอาของพ่อใจดีจังไดก็มาพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ97เข่าพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องนะครับ นี่ของพ่อใจดีมาเบิ่งของเจ๊อ้อยพี่น้องนี่ของเจ๊อ้อยพี่น้อง นี่คือของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ วิ่ง3กับ7พี่น้อง พ่อใจดีนะครับจะให้เบิ้งนะครับนี่ ของเจ๊อ้อย นะครับ ของเจ๊อ้อยเราให้มา31 30 37 39 71 73 76 79แต่ผมไปลงเขียน78ให้เราพี่น้องนะครับ เนี่ย ขนาดปู41เพิ่นให้ฟัน79ผมยังไปลงฟัน16ให้เพิ่นเอาเบิ่งดูนั่นเห็นบ่ พี่น้อง เบิ่งความผิดพลาดของผม ครั้งนี้ นะครับ เนี่ยไล่เลี่ยงลงมาเบิดเลยพี่น้องนะครับ พอใจดีผิดเองพี่น้องนะครับ ผิดเองนะครับเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยัง คนเฮาผิดพลาดมันจังค่อยดีพี่น้องถ้าบ่ผิดพลาด มันบ่ดี นะครับเนาะ เอาต่อมาพี่น้องนะครับ นี่ของเจ๊อ้อยก็รู้เรื่องแล้วนะครับเนาะเอาแสดงว่า ผิดน้ำพอใจดีเองพี่น้องนะครับอันนี้เราเป็นเก้านี่พี่น้องนะครับมันเป็นเก้า นะครับ พอใจดีสับสนขนาดเลยคันว่าเขากับเลขไทยแล้วมันสับสนขนาดเลยพี่น้องนะครับเอามาตามต่อไหมพี่น้อง เอามาเบิ่งของปูท่องมาดิ ปูท่องพี่น้อง ปูทองวิ่ง6กับ9ปูทองวิ่ง6กับ9พี่น้อง เข้าไปที่9พี่น้องนะครับเนาะตัววิ่งเข้าที่9จับคู่97แตกออกตัวกลับพี่น้องนะครับ ออกตัวกลับเด้อ นะครับพี่น้องออกตัวกลับนะครับของปูทอง นะครับ บัดนี้พี่น้อง มีสองสำนักสองอาจารย์พี่น้องที่ว่าเขาบนเขาล่าง นะครับ นั่นเป็นของไผพี่น้อง มาเบิ่งมาตามน้ำกันว่าเป็นของไผพี่น้องครับ ของปู41พี่น้องนะครับ ของปู41พี่น้องวิ่งบนล่าง1กับ7พี่น้อง1กับ7เป็นยังไงพี่น้อง นะครับเข้ามาที่7พี่น้องเข้ามาที่7นะครับ เข้ามาที่7เข้า70บน7 9ล่าง ถ้าผู้ใดตามเพิ่น นะครับนี่คือแนวทาง นะครับเนาะ นี่คือแนวทางนะครับ ของ7สำนัก7อาจารย์ นะครับอันนี้ของปู41พี่น้องนะครับ เป็นไดพี่น้องสุดยอดเนาะ นะครับสุดยอดบอกได้เลยว่าสุดยอด นะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ มี สำนักเดียวที่หลุดพี่น้องนะครับบอก ที่หลุดมีสำนักเดียวนะครับนอกนั้นเขาเบิดพี่น้องนะครับ มาตามต่อพี่น้อง ตามต่อปู่สอนพี่น้อง ปู่สอนเป็นยังไงพี่น้องปู่สอนก็มาทั้งวิ่งพี่น้องวิ่ง7วิ่ง9 70 79เป็นได สุดยอดว่าพี่น้องปู่สอน นะครับ นี่แหละครับพี่น้องแนวทาง7สำนัก7อาจารย์บอทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับเข้ามาบอผิดหวังแน่นอนจักน้อยพ่อใจดีเสี่ยวกุ้มนี่เข้าไปไว้อยู่ชุด VIP อยู่พี่น้องเพราะว่าพ่อใจดีบ่มีรายได้อย่างเนาะนะครับ โตฟัน ก็ว่าโตแน่ๆเนาะพี่น้องก็ยังพลาด นะครับก็ว่ามันเน้นมาให้แล้วพี่น้องนะครับ เนาะ สุดยอดว่าพี่น้องอันนี้ก็สองคู่พี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเลย ทั้งบนทั้งล่างมาพร้อมพี่น้อง มาพร้อมเลย บ่ธรรมดาพี่น้องบอกได้เลยว่าบ่ธรรมดา นะครับ มาตามต่อพี่น้อง ตามต่อ นะครับ ปู่อุดรพี่น้องวิ่ง0กับ6เข่าที่0พี่น้อง จับคู่เข่าที่07นี่คือปู่อุดรพี่น้อง นะครับนี่คือปู่อุดร นะครับพี่น้องให้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมืออื่นจวดให้เลยพี่น้อง ลาวพัฒนา สิย่ำสิค่อยๆเฮ็ดสิค่อยๆ อันนั้นเอาพี่น้องบัดนี้นะครับ เนาะบ่เป็นหยังพี่น้อง พ่อใจดีก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องนะครับตามหลักพ่อใจดีเขาเน้นๆเต็มๆได้ละ7997นะครับวิ่ง9นะครับ แต่ดันไปเป็น93โอ้ยจะมันเป็นแนวใด นะครับขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆมาเบิ่งปูมงคลพี่น้องปูมงคลก็สิได้แก้ไขพี่น้องหลุดมาหลายงวดแล้วพี่น้องนะครับ1กับ6พี่น้องนะครับบ่เป็นหยังแต่ก็สิให้มีแนวแก้ตัวอยู่หรอกพี่น้องเพิ่นต้องแก้ให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาต่อมาพี่น้องพ่อใจดีผิดพลาดเอง นะครับ ก็บ่อยากเว้าหลายเว้าแล้วมันก็บ่คือบ่เว้าดีกว่านะครับ บ่เว้าดีกว่า นะครับ มันก็เห็นเอา39จัดไปก็จะได้39ตลอดเลยพี่น้องเนาะ มันเป็น7สวยงามเลยพี่น้อง3ตัวแตกเลย นะครับบ่ก็บ่เป็นหยังมันคือการแก้ตัวนะครับพี่น้องบ่เป็นหยัง นะครับงวดหนาวไหมพี่น้องนะครับคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกทุกมือทุกวันนะครับเอาสำหรับมื้อนี้พ่อใจดีก็มีความสุขแล้วที่เฮ็ดให้พี่ให้น้อง มีความสุขได้ถ้าพ่อใจดีบ่ได้ ส่งเข้าไป97นี่แฮงสิแก้ตัวบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม VIP ก็มี97อยู่นะครับของพ่อใจดีนะครับมันก็เลยแก้ตัวได้ นะครับ อันนี้บ่ได้ อีหยังได้อพี่น้องเอาความจริงเว้ากันไปเบิ่งอยู่ในอัน กลุ่มเลยว่าพ่อใจดีเว้าก่อนเลขออกบ่เว้านะครับส่งให้ นะครับส่งให้นะครับเนาะก่อนเลขออก97นะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องมืออื่นพ่อใจดีลงลาวพัฒนาให้จวดให้เลยพี่น้องบ่ต้องท่า รัฐบาลไทยพี่น้องนะครับจวดเอาเล่าเนี่ยรถอ่ะ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ